สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ไม่ได้ลงให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ งวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่8นะคะ วิ่ง7แล้วก็รูด4นะคะ8นะคะแอดก็จะให้8008 8338 8228แล้วก็8118นะคะ สำหรับ7นะคะแอดก็จะให้7007 7117 7557แล้วก็7667นะคะ สำหรับ4นะคะแอดก็จะให้4114 4224 4334แล้วก็4774นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ8นะคะแอดก็จะชอบ83 83กับ81นะคะ7นะคะแอดก็จะชอบ 71 กับ 75 นะคะ 4 นะคะแอดก็จะชอบ 43 43 กับ 41 นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้88 77 44แล้วก็66นะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้883 375 243แล้วก็874นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่10นะคะ เดือนกุมภาพันธ์2566นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ